เวลาที่เราหยิบอัลบั้มรูปเก่าๆขึ้นมาดูนะคะ บางทีก็ทำให้เรานึกถึงความหลังเหมือนกันนะคะ จนอยากจะหยิบขึ้นมาถ่ายอวดเพื่อนลงโซเชียลมีเดียค่ะ แต่เมื่อถ่ายออกมานะคะ จากรูปที่เก่าอยู่แล้วค่ะ ก็ยิ่งเบลอเข้าไปใหญ่อีกค่ะ วันนี้ค่ะน้ำหวานเลยมีเทคนิคนะคะ ที่จะเปลี่ยนภาพเก่าหรือภาพเบลอนะคะ ให้กลับมาสวยเหมือนใหม่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เพจ YoungHappy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหวาน YoungHappy ค่ะ กับรายการ Young Tech Care รายการที่จะพาพี่ๆไปรู้จักกับแอปพลิเคชันดีๆ และเทคโนโลยีล้ำๆ ที่จะทำให้ชีวิตของพี่ๆสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ หยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมา แล้วเข้าไปติดตั้งนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก่อนค่ะสำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ iOS หรือว่า Apple นะคะ ให้เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ค่ะและสำหรับพี่ๆที่ใช้ระบบ Android นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยค่ะ ให้พี่ๆนะคะ คลิกที่ช่องค้นหาค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า remini ลงไปนะคะ REMINI ค่ะ จากนั้นกดคำว่าติดตั้งได้เลยค่ะ รอให้แอปพลิเคชันติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดคำว่า Open หรือเปิดขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ให้พี่ๆกดคำว่าเริ่มต้นใช้งานค่ะ หรือว่า Start นะคะ จากนั้นค่ะให้ลองเลื่อนซ้ายขวานะคะ ตาม Tutorial ที่เขาแนะนำค่ะ จากนั้นก็กดต่อไปหรือว่า next สำหรับพี่ๆที่เริ่มใช้งานครั้งแรกหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อของเรานะคะ จากนั้นก็กดต่อไปได้เลยค่ะ ทางแอปพลิเคชันนะคะจะขึ้นมาถามเราค่ะว่าอนุญาตให้เข้าถึงรูปในเครื่องไหมนะคะ ก็ให้พี่ๆเลือกคำว่าอนุญาตนะคะ หรือว่าอนุญาตเฉพาะขณะใช้แอปก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ตอนนี้หน้าแอปพลิเคชันก็จะไม่มีตัวอะไรแล้วค่ะ มีแค่รูปภาพนะคะของเราค่ะ ให้พี่ๆนะคะเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะปรับแต่งขึ้นมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะถ่ายรูปใหม่ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะให้พี่ๆนะคะ คลิกที่ลูกศรสีแดง1ครั้งค่ะ เพื่อให้แอปประมวลผลนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรีค่ะ ดังนั้นนะคะ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาค่ะ ให้พี่ๆนะคะ รอจนโฆษณาจบค่ะ จากนั้นกด X นะคะ หน้าแอปพลิเคชันก็จะพาเรากลับมาที่หน้าเดิมค่ะ ให้พี่ๆนะคะ ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ เพื่อเป็นการปรับแต่งภาพค่ะ พี่ๆจะเห็นได้เลยว่าภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นภาพที่เบลอค่ะ แล้วพอเราเลื่อนมาทางขวานะคะ เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนค่ะ พี่ๆยังสามารถกดนะคะ ซูมเพื่อดูหน้าของเรานะคะ แบบใกล้ๆได้อีกด้วยค่ะ ว่าหน้าใกล้ๆของเรามันชัดขึ้นขนาดไหนนะคะ จากนั้นค่ะก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ระหว่างบันทึกนะคะ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้พี่ๆอีกรอบหนึ่งค่ะ เนื่องจากที่น้ำหวานบอกนะคะ ว่ามันเป็นแอปพลิเคชันในเวอร์ชันฟรีนะคะ ถ้าพี่ๆไม่อยากจะดูโฆษณานะคะ พี่ๆจะต้องเสียเงินเพื่อใช้ในเวอร์ชันที่เป็น Pro version นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเปลี่ยนภาพเก่าให้เหมือนใหม่ด้วยแอป Remini ค่ะ ใช้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งรูปมาอวดน้ำหวานกันได้นะคะ ว่ารูปของเราชัดขึ้นขนาดไหนค่ะ แอปไหนดีเทคโนโลยีไหนเหมาะ เราพร้อมไปสรรหามาแบ่งปันให้กับชาว YoungHappy ได้ลองใช้แน่นอนค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าจะมีแอปพลิเคชันอะไรดีๆมาฝากพี่ๆอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ